นี่พี่น้องครับตอนนี้ผมมีวิธีจัดการไอ้ช้างน้ำแล้วครับ
ทำไม
ผมไปเรียนมวยจีนมาพี่น้องครับ
เฮ้ย
จริงๆนี่ถ้ามันจะเข้ามาอัดผมนะ ขวาน้ำก่อนเลยย่า
โอ้โห
ซ้ายตามปู
มาแล้วก็มา
เขาคู่ หัวโขกตอนนี้ครับเมียครับ ขอเจริญนะครับ
โอ้โห
มวยจีน
มวยจีนอะไรนี่มันท่ากราบเมีย
ไอ้วะนี่พ่อแม่แกไม่สอนเลยครับพี่น้องครับว่ากราบเมียแล้วชีวิตมันจะเจริญเว้ย นี่ใจคอมึงจะกูทะเลาะกับเมียทุกวันเลยเหรอครับพี่น้องครับ ลำพังคนในประเทศไทยนี่ก็ทะเลาะกันเยอะแล้วไม่เบื่อกันไงทะเลาะกันอยู่นั่นแหละไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โห
เอ้ยนี่นี่
เฮ้ยทำไมวันนี้พี่ยงไม่มาวะ
เห็นเมื่อวานนี้มันบอกว่าจะเข้าไปตรวจ artwork ที่โรงพิมพ์มาครับพี่น้องครับ แต่ยังไม่เสร็จหรอกครับผมว่า
อุ้ยอีพี่ยมไอพี่ยมที่แก้งานและแก้ช้าที่แก้ผ้าเนี่ยแก้เร็วเร็ว
เหรอ แต่ฉันว่าแกนี่แก้เร็วกว่านะว่า
ทำไมพี่ต่อ
เนี่ย
ว้ายว้ายอุ้ย ว่าเลยไอ้นิดบอกว่าควรตั้งข้างด่วนแล้วพี่น้องครับไปครับพี่จะทอดแหนปลากายไอ้วอก
พี่อุ๊ดแหนมปลากายเหรอนึกว่าหนอนไม้ไผ่เหรอ
จ้าพอนาคอนด้าจ้า
ขอบพระคุณครับ
น้องไก่จ้าดูดิมีแต่คนลุมแกล้งพี่
โอ้ยตลอดตลอด โทษครับพี่น้องครับไม่ได้ตั้งใจอ่ะอย่าโกรธกันนะถือว่ามันเป็นลูกหลงครับ
ผิดหัวแล้วพี่อุ๊ด
โทษครับ
โอ้
เดชะบุญโชคดีนะกูตักอาจารย์ของกูเลยรอด
ตลอดมึงตลอด
แม่แม่
ก็เพราะมีคนแบบนี้ในประเทศไทยไงครับพี่น้องครับบ้านเมืองถึงไม่เจริญสักทีอ่ะไอ้พวกชอบฉวยโอกาส
โอ้โห
อ่าน้องไก่ครับพี่ขอมือหน่อยครับ พี่ขอแตะอังหน่อยนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวมันจะลากพี่ไปในน้ำไม่ได้เฮ้ย
นี่แหละคือคนไทย ขอเขาดีๆเขาก็ให้ ไม่ต้องฉวยโอกาส เออเนาะ
เหรอ
เฮ้ยมึงตบกูขอกูยังอ่ะ
ขอ
แล้วไป
เจ๊ฮัลโหล ฮัลโหลเจ๊เจ๊เอ้าวางสายไปแล้ว
มีอะไรจบ
ก็เจ๊มิ้นท์น่ะสิพี่ต่อรับสายแล้วไม่ยอมพูดเอาแต่ร้องไห้ฮืออยู่เนี่ย
เฮ้ย เจ๊เขาเป็นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็สงสัยอยู่เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเข้าร้านมานะกินเหล้ากับพี่ยมจนเมาอ่ะมีเรื่องอะไรกุ้มใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปไหนลองโทรไปอีกทีดิ
อุ้ยปิดเครื่องไปแล้วพี่
เอ้า ไปดูท่าไม่ดีด้วยว่าไปดูเจ๊หน่อยดีกว่า
เออดีเหมือนกันพี่เผื่อเจ๊เขากำลังโดนปล้น เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่อะไรติดกุญแจห้องเจ๊มิ้นไปด้วยเอ้า พี่ลองติดต่อใหม่ด้วย
พี่ต่อระวังพี่ต่อระวังพี่ต่อระวัง ระวังแกเสียงดัง เฮ้ยพี่ต่อนี่ ถ้าเกิดว่ามันมีโจรจริงๆอะทำไงดีอะ
ไอ้บ้าก็ชวนไปประท้วงที่สะพานมัฆวานสิครับไอ้กระจอกก็ต่อสู้กับมันสิวะ
หืมแล้วพี่กล้าสู้เหรอพี่อุ๊ด
ไม่ต้องต่อสู้สิครับ ขนาดเมียผมผมยังไม่กล้าสู้กับมันใจสู้กับโจรเนี่ยนะ
เบาได้ไหมวะระวังระวัง อย่าเกาะได้ไหม
เฮ้ย เสียงคนอาบน้ำหรือว่าโจรมันกำลังอาบน้ำอยู่อะ
โอ้ย โจรบ้านป้าแกปล้นเสร็จแล้วมาอาบน้ำนะครับพี่น้องครับ
อืมอะไรแล้วก็พูดผมเพิ่งดูข่าวทางอินเทอร์เน็ตโจรอยู่เมืองนอกนะมันบุกเข้ามาปล้นบ้านเขาไม่พอมันเปิดตู้เย็นเขากินของเขาหมดเลยกินเสร็จดันเผลอหลับตื่นเช้ามาตำรวจรวบได้คาบ้านเลย
เบาๆหน่อยได้ไหมวะเกิดเป็นโจรขึ้นมาจริงก็ได้ตายกันหมดนี่หรอก
ตายก็ดีสิครับพี่น้องครับผมเบื่อเลี้ยงช้างเต็มที่แล้วครับ
ขอโทษนะเว้ยเก็บเอาปัญหาชีวิตครอบครัวของพี่เนี่ยไว้คุยวันหลังได้ไหมวันนี้เป็นเรื่องของเจมิ้นเว้ยป่านนี้ไม่รู้จะตายร้ายดีไง
โอ้โหพี่ต่อถ้าเกิดว่าไอ้คนที่มันอาบน้ำอยู่เป็นโจรจริงป่านนี้มันฆ่าหันศพเจมิ้นไปแล้ว
ไม่รู้เลยครับจริงเป็นอะไรครับพี่น้องครับ เสียงผิวปากอารมณ์ดีสักขนาดนี้ต้องเป็นผัวจริงแน่ๆเลยครับ
โอ้โหพี่อู๊ดถ้าจะมีใครสักคนที่มันได้เจมิ้นผมว่ามันไม่น่าอารมณ์ดีหรอกมันน่าจะอารมณ์เสียมากกว่า
เฮ้ย ฉันว่าหุ่นคุ้นๆด้วยวะ
พี่น้องครับที่เราได้ยินเสียงเจมินร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่ใช่โจรปล้นหรอกครับแต่โดนเพื่อนเราปั้มแล้วครับ
มาแล้วค่ะ อันนั้นนั่นนะ
โอ้โหพี่ก๊อฟไปไหนมาคะเนี่ยซื้อของกินมาเพียบเลย
ก็คนมันหิวนี่คะก็เลยแวะซื้อของกินซะหน่อยกินกับพี่ก็ได้นะคะพี่อนุญาต
ใจดีด้วย
จะรับอะไรดีคะไส้กรอกซาลาเปาหรือว่าเบอร์เกอร์ดี
อืมถ้างั้นพอใจเอา เอา เอา
เอาอะไรกันแน่คะน้องพอใจ
แค่เอาเงินทอนของพอใจคืนมาก็พอแล้วค่ะ เอามาเลยไม่ต้องมาเนียน
นึกว่าจะลืมซะแล้วอ่ะ
แหม
ใจร้าย
ใครโทรมาเหรอคะพี่ก๊อฟ
วินมอไซค์หน้าปากซอยสิคะโทรมาจีบพี่อะค่ะ
โอ้ย
เห็นเราไปนั่งที่วินบ่อยๆก็นึกว่าเรามีใจให้ดูมันคิดกับพี่สิคะวันก่อนนะคะพี่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มัน มันขับเข้ามาในซอยนะคะเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกเอี๊ยะ เอี๊ยะ กะจะให้หน้าอกถูหลังมันค่ะ
พี่ก๊อฟ ตกลงชอบหรือไม่ชอบไปแน่เนี่ย
เบรกหลายทีแล้วก็เคิร์มเหมือนกันนะสิคะ นี่รู้ไหมคะวันก่อนนะคะพี่จะเข้ามาในซอยนะคะมันก็แย่งกันจะมาส่งพี่ให้ได้เลยค่ะตีกันซะวินาศสันตโลทั้งวินเลยอ่ะต่อไปนี้นะคะถ้าพี่จะเข้าซอยพี่จะไม่นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วล่ะค่ะผู้ชายจะได้ไม่ต้องตีกันเพื่อแย่งพี่อีก ที่เงียบๆเนี่ยเชื่อพี่ใช่ไหมคะ
นี่พี่ก๊อฟถ้าพี่ก๊อฟมาเล่าให้พอใจฟังว่าพี่ก๊อฟโดนวินมอไซค์ลุมตืบมาเนี่ยนะพอใจเงี้ยเชื่อมากกว่าอีก
โอ้ น้องพลอยใจขาดูถูกความสวยพี่มากไปหรือเปล่าคะเนี่ยความสวยระดับนี้แล้วไม่อยากจะคุยวันก่อนขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกับไก่วรายุทธก่อนจะออกจากลิฟต์พี่ไก่ยังขวาข้อมือหมัดเขาให้
จะบอกว่าเขาชวนไปเล่นละครงั้น
เปล่าแกจับได้ว่าพี่ตดทิ้งไว้ในลิฟต์ แต่แกแย่จับพี่ได้แป๊บเดียวแหละค่ะหลังจากนั้นแกต้องปล่อยเพราะแกเป็นลม อันนี้แล้วที่น้องพอใจคะถ้าเกิดมีใครมาถามหาพี่บอกว่าพี่ไม่อยู่นะคะกลับโคราชไปแล้วนะ
ก็ได้ค่ะถ้าหากว่าพี่เอมี่มาถามหาพี่ก๊อฟพอใจจะบอกว่าพี่ก๊อฟไม่อยู่แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ น้องพอใจรู้ได้ไงคะว่าพี่หลบหน้านางเอมี่อยู่
อ้าวก็พอใจจำได้นี่ค่ะว่าโทรศัพท์พี่ก๊อฟถ้าหากว่าเป็นเพลงจี่หอยขึ้นหมายถึงว่าพี่เอมี่โทรมาพี่ก๊อฟบอกพอใจเอง
พี่ก๊อฟต้องกำลังหนีพี่เอมมี่อยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปทำร้านเสื้อผ้าเขาไฟไหม้ทั้งร้านเลยอะ
ใช่ไหม
อุ้ย หลักฐานมัดกระเทยตกเป็นจำเลยด้วยภาวะจำยอม ก็ถูกอะค่ะแหมเงินตั้งหมื่นห้าพี่จะหาที่ไหนมาให้มันได้ล่ะคะแล้วดูสิเนี่ยนางเอมี่มันโทรจิกเก้าจิกหนึ่งจิกเก้าจิกหนึ่งจิกเก้าจิกหนึ่งอยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าญาติข้างไหนมันเป็นไก่จิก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  วันก่อนมันยังส่ง message มานะคะว่ามันจะตามมาบุกถึงบ้านพี่พี่ก็เลยกลับบ้านไม่ได้ต้องหนีมากบดานอยู่บ้านน้องพอใจเนี่ยค่ะ เขาเป็นนางเอมมี่แน่ๆเลยค่ะน้องพอใจค่ะช่วยบอกนะคะว่าพี่ไม่อยู่แล้วนะคะกลับโคราชไปแล้วเดี๋ยวสิ
สวัสดีค่ะมาหาใครล่ะคะ
เอ่อพี่ก๊อฟอยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อพี่ก๊อฟเหรอคะ
ครับ
พี่ก๊อฟกลับโคราชไปแล้วค่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ มาหากอฟฟี่เหรอ สำหรับผู้ชายหน้าตาดีกอฟฟี่อยู่เสมอค่ะ
รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้จักหรอกค่ะแต่ผู้ชายหน้าตาดีหายากเอาเอาไว้ก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นไรไหมครับเนี่ย
เป็นตุ๊ดค่ะ ไป มดกัดค่ะ
จะกลับอะไรเรา
พี่ต่อ
ตกลงเจมินนี่เสียเอกราชให้พี่ยมแล้วจริงเหรอ
ป้า มันคงแวะมาแก้ผ้าเล่นที่ห้องนี้เองมั้ง
จะเพิ่งเดาส่งเดชได้ไหมวะเรายังไม่รู้ความจริงเลยนะเว้ย
เฮ้ยถ้าอยากรู้ผมว่าไปถามพี่ยมเลยดีกว่า
บ้าอะไรวะ เรื่องส่วนตัวของเขา
พี่น้องครับเรื่องส่วนตัวของเขาก็จริงนะครับแต่ตอนนี้พวกเรามาอยู่ในบ้านของเขาแล้วนะครับ
เอานะคือถ้าเกิดพี่ยมกับเจมี่เขาอยากจะเล่าให้ฟังเขาก็บอกเราเองอะแต่ฉันว่าทางที่ดีตอนนี้เนี่ยหาทางกลับกันดีกว่าวะ
จะกลับทำไมอยู่ดูก่อนเลยไม่ใช่หาดูง่ายๆนะเนี่ย
โอ้โห ไปเจมี่
ชัดเจนเลยครับพี่น้องครับ เจมิ้นเสียเอกราชให้ลงแน่ๆเลยครับพี่น้อง เหมือนผมกับช้างสมัยก่อนน่ะเสียเอกราชปุ๊บก็ร้องไห้แบบนี้นะครับ
นี่พี่ลูกน้ำร้องไห้ขนาดนี้เลยเหรอ
ผมเนี่ยครับร้องไห้ จริงๆนี่เสียเอกราชให้ช้างมึงนอนยิ้มเหรอ
ไร้สาระ
เจ๊ เลิกร้องไห้เถอะนะ ก็มันพลาดไปแล้วทำไงได้อะ
ชัดเลย เจมิ้นโดนอีพี่ยมถล่มวังข้างคาว
เขาอาจจะคุยกันเรื่องอื่นก็ได้ว่า
แล้วถ้าเกิดท้องขึ้นมาจะทำยังไงพี่ยม
ชัดหรือยัง หรือต้องเห็นตอนเขาเมาะตะมะกันก่อนถึงจะเชื่อ
นี่เจ๊ เจ๊จะบอกแม่เจ๊ไหม
ไม่เอาอะไม่อยากให้แม่เสียใจ
รุ่นนี้แม่ยังต้องเสียใจอีกเหรอ
งั้นฉันกลับก่อนกันแล้วกันนะ ถ้ามีอะไรช่วยก็โทรบอก
พี่น้องครับ กล้วยทอดสองหวีมันนีแปดเด้งแล้วครับ ยีราฟใส่วิกโดนไอ้ยมดุกดิกเรียบร้อยแล้วครับ
ไงบอกพี่ยมไปตรวจ artwork ที่โรงพิมพ์ มาลงปั๊มนี่หว่า เป็นไปได้ยังไงวะฮะพี่ยมกับเจมินเนี่ยนะ
อืมพี่ต่อ พูดเหมือนไม่รู้จักอีพี่ยม มันเคยเลือกเหรอคำดูไม่มีหางมันเหมาะตะมะหมดแหละ
เฮ้ยพี่ต่อเป็นไงเจอเจ๊ไหม
เจอจวบเจอเต็มๆเลยว่ะ
เจอเหรอ เฮ้ยแล้วปกติทำหน้าแบบนี้เจอเจ๊แล้วเจอผีมาเนี่ย
ไม่ได้เจอผีหรอกถ้าเจอผีมันก็เป็นผีพระพรหมแบบเมื่อกี้นะ
ยิ่งพูดจวบยิ่งงงเลยเนี่ยเฮ้ยพี่ต่อแล้วตกลงว่าเจ๊เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย
พี่ครับสั่งอาหารนะครับ
ครับครับไปไปรับรับของไป
นี่พูดจริงว่าฉันว่าเรากำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่วะเนี่ย
ต่อไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ยอีพี่ยมที่เดินเลินล่านุ่งผ้าเช็ดตัวเช็ดตัวออกมาจากห้องน้ำเจมินนี่ยืนร้องไห้บอกกลัวท้องแม่เข้าใจว่าเขาดุกดิกกันเนี่ยเจ๊เข้าใจว่าเขาเลี้ยงฉลองเลี้ยงท้องให้สมจิตจงจอหออยู่ไง
ใช่แล้วครับพี่น้องครับ เราคิดไม่ผิดหรอกคิดถูกแล้วแต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมไอ้ยมเนี่ยทุกทีเนี่ยสังเกตไหม เจอเจมินปุ๊บด่าว่าไอ้ป้าแก่บ้างละ ยีราฟใส่วิกมั้ง แล้วมันคิดยังไงถึงไปดุกดิกกับเจมินวะ
หรือว่าเมาวะโอ้โหพี่ รุ่นนี้นะถ้าจะดุกดิกกันเนี่ยความเมาพาไปไม่ถึงหรอกมันต้องมีกระท่อมร้างริมปลายนานะมีฝนตก มีฟ้าผ่ามีตัวเปียกมีอภิยพิสารที่ยืนกวักมือเรียกหน้ากระท่อมเลย
มามา ยมกับมิน่าเข้ามาในกระท่อมแล้วมาตบจูบกัน
เฮ้ยจบ เมื่อคืนนี้เจมิ้นกับ พี่โอมาเขาเมามากปะวะ
โอ้โหยิ่งกว่าเมามากอีกพี่ปิ้นกันทั้งคู่เลยตอนนี้รถไอพี่ยมยังจอดอยู่หลังร้านเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรหรือเปล่าพี่
เปล่าเปล่าไม่มีไปเถอะทำงาน
ไม่ใช่
ครับ
แดงเถือกเลยนี่ ผมว่าไหนๆเจมิ้นเขาก็มาถึงแล้วถามให้รู้เรื่องเลยดีกว่า
เจมิ้น
ครับ คือ ถามตรงๆเลย พี่อุ๊ดเขามีเรื่องอยากจะถาม
ส่งอะไรมาให้กูเนี่ย เออคือ อยากปรึกษาเจมิ้นมานานแล้วครับพี่น้องครับ สงสัยจริงๆคืออยากรู้ว่าลี้ภัยที่ประเทศไหนแล้วเขาไม่ส่งกลับประเทศตัวเองครับ
ก็อยากรู้ไปทำไมเนี่ยพี่อุ๊ดทำไมจะฆ่าเมียช้างแล้วก็หนีข้ามประเทศมาได้ไง
มามาแล้วคิดทำ
พอเลยสองคนเนี่ย เปล่าเจ๊ไม่มีอะไรหรอก ก็เรียกกันไงวันนี้ก็เพิ่งเจอกันก็เลยเรียก
ตกลงไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีไม่มีนะ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
เดี๋ยวเจ๊ดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะเราอ่ะ
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ฉันว่าเว้ยเราอย่าไปสนใจเลยดีกว่าว่าเขาดุกดิกกันได้ไง ยังไงเขาก็ดุกดิกกันมาแล้วใช่ไหม ฉันว่าเรามาสนใจดีกว่าว่าทำไมอยู่ที่เจ๊หน้าเขาถึงแบบเศร้าขนาดนั้นวะ
พี่ต่อก็ได้ยินกันอยู่ทุกคนน่ะฉันนึกว่ากลัวท้อง
เฮ้ย
ท้องไม่เท่าไหร่ครับ รู้จักนิสัยไอ้ยมเลยนะเว้ยผมว่าเจมินน่ะกลัวไอ้ยมไม่รับผิดชอบมากกว่าครับพี่น้องครับ
มีสิทธิ์
แบบเดียวกันเลย
ไม่ใช่เป็นแบบนั้นฉันว่าเดี๋ยวฉันไปคุยเขาเองดีกว่าวะ
อ๋อดีอยากรู้เหมือนกันเรื่องนี้ชอบเลย
แกนี่มันจริงๆเลยเว้ยไม่จบ เจ๊ไม่อยู่ด้านไหนฮะ
ใช่กำลังเดินถือมีดออกไปทางหลังร้านนั่น มีดเหรอ
มาแล้วค่ะมาแล้วน้ำเย็นๆจากคนหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู
น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนเอ็นหมูสิไม่ว่า
ทีแรกก็ให้บอกว่ามีใครมาหาให้บอกไปว่าไม่อยู่พอรู้ว่าเป็นผู้ชายรูปหล่อปุ๊บระริกระรีออกมาหาเขาทันทีเลยนะเนี่ย
ตกลงยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะชื่ออะไรหรอ
เอิร์ธครับ
อ้าวชื่อเอิร์ธเหรอ ชื่อเอิร์ธเหรอคะ ก๊อฟเอิร์ธก๊อฟเอิร์ธอุ้ยชื่อเราสองคนฟังดูเข้ากันดีดีเลย
พี่ทิพย์คะ ก๊อฟกับเอิร์ธมันเข้ากันตรงไหนคะพี่ทิพย์
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะน้องพอใจแต่พี่ว่า อย่างนั้นก็ยังดีมีเอาอ่างเหมือนกัน
ลองอีกคนนึง
ว่าแต่ว่าเราสองคนเนี่ยเคยเจอกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าบอกนะคะว่าเราเคยเจอกันในฝันแล้วว่า นี่ห้ามบอกนะคะว่าเคยเจอกันเมื่อชาติปางก่อนถ้าขืนบอกแบบนั้นนะก็อายแย่
พี่ทิพย์ช่วยดูสภาพพี่ก๊อฟหน่อยเหมือนหมูโดนจับกดน้ำไงงั้นเลยอะ
ฮัลโหล อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับพี่ ครับ ผมเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
อ้าว อุ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเออพี่ยังงงอยู่เลยแล้วตกลงเรารู้จักกันได้ไงอะคะ
จริงๆแล้วอ่ะผมไม่รู้จักพี่ก๊อฟหรอกครับ แต่มีพี่คนหนึ่งอ่ะเขารู้จักพี่ก๊อฟครับ
ว่าไงจ๊ะน้องก๊อฟ เอียนี่
จะตกใจอะไรขนาดนั้น คนนะเว้ยไม่ใช่ผี
ก็มึงแต่งเขียวขนาดนี้กูนึกว่านางตานี
นี่ทำร้านเสื้อฉันไหม้ขนาดนี้จะปากดีอีกโทรมาทวงค่าเสียหายก็ไม่เคยรับสาย นี่แล้วฉันไม่จ้างผู้ชายคนนี้มันล่อฉันคงไม่ได้เจอแกหรอก
โอ้โหนี่ถามจริงเถอะมึงเป็นเพียงกับขงเบ้งหรือเปล่าฮะมาแผนสูงแล้วกัน
ไปได้แล้ว ต้องขอโทษน้องทิพย์น้องพอใจด้วยนะคะที่มารบกวนพี่ขอเวลาจับโจรแป๊บเดียว
ค่ะ
ตกลงค่าเสียหายหมื่นห้าจะว่ายังไง
เสียรู้ให้สปีชีส์เดียวกันจะได้กู อันเนี้ยให้หมดกระเป๋าเลยไปเลย
นี่นางก๊อฟจะติดที่หมื่นห้าไม่ใช่สิบห้าบาท หายไปไหนแล้ว
วิ่งออกไปทางนู้นแล้วครับ
มึง อีอ้วนอีก๊อฟมานี่เลยหนีกูเหรอฮะ
ฟังก่อน กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงมันจะโตเป็นควายขนาดเนี้ยมันลำบากแค่ไหน แล้วอยู่ๆจะมาตายเพราะผู้ชายคนเดียวเนี่ยเจ๊คิดเลยถูกแล้วเหรอ
ใช่พี่เจ๊ถ้าเจ๊มีปัญหานี่ก็คุยกับเพื่อนก็ได้เพื่อนเนี่ยก็มีไม่ต้องทำแบบนี้เลยว่ะ
นี่เจ๊ถ้าเจ๊คงไม่ยอมไม่รับผิดชอบไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมคุยกับพี่ยมเอง
ไม่รับผิดชอบ
ไม่ไก่ผมรู้เรื่องหมดแล้ว
เฮ้ยพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยดิวะ
ไม่ต้องบอก
ไม่รู้ไม่รู้จบครูไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาชะเออไม่เอาไม่เอา ไม่ไรจะรู้เมื่อไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา แหมดุจังเลยนะพี่เตี้ยมีให้กินน้ำตาลเยอะเลยไงพี่
มึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยมานี่เลยหลังนี่เลยมานี่
เดี๋ยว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  เลยไปเลยไปเลย ทำไมแต่ละคนหน้าตาเคร่งเครียดกันจังครับ ประทานโทษฮะโดนหวยรัฐบาลรับประทานมากันหรือไง เดี๋ยวบอก นี่
มันเกิดอะไรขึ้นมาน้อง เอ้า ไม่ต้องมาเฉยไฉ พวกผมรู้เรื่องพี่กับเจมินหมดแล้ว
โอ้โหเจมิน นี่ทำผมแปดเปื้อนแล้วยังมีหน้าไปเล่าคนอื่นเขาฟังอีกเหรอ โอ้ยเจ๊ใช้ไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยพี่ ทำไมถึงได้ทำเป็นเรื่องเล่นแบบนี้วะฮะ
โอ้ยต่อมันก็แค่เรื่องขำๆมาซีเรียสทำไมวะ
ขำๆเหรอ
เออ
พี่อาจจะไม่คิดอะไรแต่เจ๊เขาคิดนะเว้ย
อะไรของเจ๊วะฮะแค่เรื่องเล็กๆเจ๊จะคิดอะไรเยอะแยะอะฮะ
โอ้โหมึงมึงพูดขนาดนี้เลยเหรอโยมเออขอที
นี่มันอะไรกันอะเมาถึงขนาดทะเลาะกันเองแล้วเหรอฮะ
พี่หมอนครับอย่าห้ามผมครับผมจะเลือกหัวมันสังวายส้นเท้าผมเนี่ยอ่ะมึงเก่งจริงมึงก็เข้ามาเนี่ยเข้ามาเลยฮะว่าเป็นไรมึงฟังกูมาไป
ได้ครับเหรอครับ
ค่ะ
หยิบให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะมีมือ
นี่ครับ
อย่าตกใจอะไรขนาดนั้นคนนะเว้ยไม่ใช่ผี
ก็หน้าพี่เหมือนเนี่ย
ปากดีเดี๋ยวก็เตะก้านคอเลยเห็นน้องก๊อฟมันวิ่งมาแถวนี้ไหมเนี่ย
ไม่เห็นจ้ะ
ก็ฉันเห็นมันหลังไวๆว่ามันวิ่งมาแถวเนี้ย โอ้ยโอ้ย
หาเจอไหมคะ
ก็ไม่เจอสิ กอด
พี่ไหล พี่ก๊อฟมาหลบซ่อนอยู่แถวนี้บ้างเปล่า
ไม่เห็นนี่ครับ
อย่าให้จับได้นะน้องก๊อฟ
ที่ตามวันนี้ครับใช่เลยครับ
ไปแล้วใช่ไหมครับ ล็อกประตูก่อนเลยค่ะเดี๋ยวมันเข้ามา ก็ดูมันสิคะเนี่ยตามติดพี่แจเลยเดี๋ยวก็เจ้ากรรมนายเวรตามขอส่วนบุญ อุ้ยผู้ชายมา <laughs> อ้าเปิดประตูแล้วค่ะผู้ชายค่ะเชิญค่ะ เฮียแม่ นี่ฉันว่าแกไม่ใช่ของแม่งแล้วล่ะมึงต้องสามก๊กรวมอยู่ในตัวเดียว
ตกลงจะจ่ายไหมเงินหมื่นห้าเนี่ย ถ้าไม่จ่ายนะ กูโดดเตะแบบน้องกูตีเหลือเงินเทควันโดแน่
ยอดฉันเป็นเพื่อนแกนะแต่ฉันไม่ลงคอเหรอ
แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นเพื่อนแกหรือเปล่าแกอย่างเดียวฉันได้ลงคอเลย
เออ พี่เอมี่ใจเย็นๆก่อนนะคะ พี่กอฟก็จริงอย่างที่พี่เอมี่บอกนะคะ เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเนี่ยจะมาเลิกคบกันเพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทองแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะพี่ก๊อฟเงินทองหาเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่เพื่อนดีๆอ่ะหายากนะพี่ก๊อฟ
แต่ถ้าจะไม่จ่ายก็ได้นะ ชาตินี้ทั้งชาติเราก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีกเลย
อุ้ยเออ พี่กอฟพี่กอฟพี่ไปขอโทษพี่เอมมี่ก่อนนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องเงินไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเอาของทิพย์ไปก่อนเลยแล้วก็มีเมื่อไหร่ก็ทยอยคืนดีไหมคะ
ขอบคุณมากนะคะน้องทิพย์เยมี่ เยมี่ขอโทษ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต่อไปนี้เนี่ยพอใจคงไม่ค่อยได้เห็นหน้าพี่ก๊อฟแล้วสิคะพี่ทิพย์
อ้าวทำไมล่ะคะน้องพอใจ
ก็เขาไม่ต้องหลบหน้าพี่เอมี่แล้วแต่ว่าเขาต้องมาหลบหน้าพี่ทิพย์แทนไงคะ เสียรู้กันเลย
ไม่เสียรู้ค่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่คืนพี่ใช่ไหมคะพี่ให้น้องพอใจหักเงินเดือนไง
เออจริง
ไอ้วอกไอ้วอกปล่อยผมเลยครับวันนี้นะถ้าไม่เอาเลือดหวนมาสั่งไว้ส้นตีนเนี่ยอย่าเรียกไอ้หวนมึงปล่อยมันมาเลยถ้ามันเก่งมึงปล่อยมาเลยมาเอาเลือดหัวกูออกแต่ขออย่างเดียวอย่ากัดขาเขานะ มาสิบอกกี่ครั้งกูไม่ใช่หมาแต่วันนี้กูจะเอาเลือดชั่วของเพื่อนหมาหมาของกูออกมามึงไม่ใช่หมาหรอกแต่มึงเลวกว่าหมาอีกไอ้อ้วนออกมามา
เฮ้ยพอแล้วอะไรเนี่ยอะไร เข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ใช่พวกผมเข้าใจผิดตอนแรกผมคิดว่าพี่ยมมาชั่วแต่ผมไม่คิดว่าพี่ยมจะชั่วกับเพื่อนกับฝูงขนาดนี้
แล้วไอ้พี่ยมไปชั่วตรงไหนวะ
เอ้า ไอ้ตี แกพูดมาสิฉันชั่วเรื่องอะไรวะฮะ
วันนี้มาตอนหัวค่ำเนี่ยพวกเราก็เป็นห่วงเจ๊ไงก็เลยตามไปหาเจ๊ที่ห้องแต่สิ่งที่พวกเราเห็นนี่มัน
ไม่ต้องพี่ต่อเดี๋ยวผมพูดเอง ผมเห็นพี่เนี่ยนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวอยู่ในห้องเจมินเจมินเนี่ยยืนร้องไห้อยู่บอกกลัวท้องแต่พวกเราคิดว่าอะไรฮะเฮ้ยไอ้ชั่ว
ไอ้ยม นี่แกทำเจมินท้องเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิครับพี่บอลครับ แล้วมันยังมามีหน้าบอกอีกนะเรื่องแค่นิดเดียวลืมไปแล้วถ้าไม่เรียกว่าชั่วจะเรียกว่าอะไรครับพี่ครับ
เรียกว่าเลวไง เลวมาก เลวสุดๆไอ้ยม ใจคอแกทำได้ไงคะ ทำไมเป็นเพื่อนฝูงกันแท้ๆทำไมไม่รู้จักรับผิดชอบ
ที่ทุกคนมองฉันชั่วอย่างนั้นเลยเหรอวะฮะฉันเป็นคนอย่างนั้นเหรอฮะ เห็นฉันเป็นคนหน้ามืดตามัวขนาดไปออดออดแจ๊กจิ้งแกลกกับเจมินเลยเหรอ คิดอะไรกันอยู่
แล้วตอนนั้นพี่ไปนุ่งไปตัวน้องจะไม่ได้ไหนฮะตอบมาดิตอบมา
ฟังให้ดีนะไอ้ตี ฉันโทรหาเจมินจะพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่ร้านเขา แต่เจมินเขาบอกว่าปวดหัว ฝากให้ซื้อยาไปให้ที่ห้องหน่อยฉันก็เลยซื้อไปให้ สรุปแล้วเขาก็มีเรื่องกลุ้มใจมานั่งปรึกษากับฉัน แล้วเรากินเหล้าด้วยกัน นั่งกินกันไปนั่งกินกันมาเจมินเขาก็เมาแล้วเขาอ้วกใส่เสื้อฉัน ฉันก็เลยเข้าไปอาบน้ำกูผิดไหม
เหรอ
ก็ใช่อะ
อ่าแล้ว แปลว่าพี่กับเจมินไม่ได้มีอะไรกันเหรอ
ไอ้ต่อกูเสียดายหน้าตามึงมาก เจมินเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้ชายนะเว้ยต่อให้ไปติดเกาะด้วยกันสองคนนะเว้ย ฉันยอมขึ้นต้นมะพร้าวลูดขึ้นลูดลงยังจะมันกว่าเธออีก จริงๆ
แล้วแล้วแล้วที่เจ๊บอกว่ากลัวท้องอะครับพี่น้องครับ
อะไรวะเจ๊
เจ๊ไม่ได้กลัวตัวเองท้องเจ๊กลัวคนอื่นท้อง กะแล้วเลย กะแล้วเลยเมื่อก่อนว่าจะมีใครตาต่ำทำคนอย่างเจมิ้นท้องอะ
เหรอ
หยุดตรงนั้นเลยวีซ่าหมดห้ามเข้าเมือง
คืออย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเจ๊ไม่ได้กลัวตัวเจ๊เองท้องแต่เจ๊อะกลัวแมวน้องสาวเจ๊ท้อง
เจ๊ไปรู้มาว่าที่มันไปเช่าห้องอยู่แถวมหาลัยเนี่ยมันไปอยู่กับผู้ชายไงนึกออกปะ ให้เงินไปเท่าไหร่มันก็หมด เจ๊ก็เลยกลัวว่ามันจะถูกผู้ชายหลอกก็เลยเป็นห่วงมันเรื่องนี้ก็แค่นั้นแหละโอ๊ย
ใจเย็นเจ๊
ก็คุยให้มันครบๆดิคุยไม่จบมันก็ไม่รู้เรื่อง โอ้โหแล้วไอ้นี่ก็ออกตัวแรง
ขอแล้วนะ เจ๊ถ้างั้น ถ้าถ้าเป็นเรื่องแมวเราก็ ผมว่าเจ๊ก็ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยจากับแมวดีกว่า เพราะถ้าเกิดไปใช้ลมกับน้องเดี๋ยวมันก็ต่อต้านแล้วก็เตลิดไปอีกอะ แล้วถ้าเกิดไม่สบายใจก็เดี๋ยวผมไปคุยเป็นเพื่อนก็ได้นะไม่ต้องซีเรียส
ต่อไปช่วยพูดหน่อยนะ
เออแล้ว ขอโทษครับ
ฟังน้องต่อพูดแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับพี่น้องครับ แต่ผมขอตัวกลับไปดูลูกก่อนนะครับ
จะไปไหนพี่อุ๊ด
ไปดูลูกครับ
อยู่เคลียร์เรื่องที่โดดถีบหน้าฉันก่อนดีกว่า แกรู้อะไรไหมนักโทษนะกว่าเขาจะรับโทษนะไหมศาลเขาซักแล้วซักอีกถามแล้วถามอีก แต่มึงเป็นใครวะฮะ อยู่ๆจะมาเอาโทษคนอื่นเขาเนี่ยมึงเป็นใคร
ผมผมเป็นคนเตี้ยครับ ผมก็เลยตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยครับ
ศาลเตี้ย เดี๋ยวมาต่อยตาแตก
โทษครับ อ้าวน้องคิมสวัสดีครับ
น้องคิมจะ นิมนต์พระสี่องค์เพื่อไอ้เตี้ย จัดงานศพเผื่อมันด้วย
ฉันว่าแล้วไง สอนกี่ครั้งกี่คนแล้วคนเราเนี่ยนะถ้าฟังอะไรไม่ได้สับอย่าจับไปกระเดียด
แล้ว
แล้ว จับมาได้ตัวหนึ่ง ฝากขอโทษด้วยเดี๋ยวเคลียร์อีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้พี่อุ๊ดเขาว่าผมชั่วผมรับได้ครับพี่หมอนครับ แต่ที่ว่าผมเลวนั้น ผมรับไม่ได้
พี่หมอนครับ ลักษณะพระสี่รูปที่นิมนต์มาพี่จะได้ใช้ซะเองแล้วล่ะครับ
และเล่น และเล่น
กุศลธรรมาอกุศล กุศลธรรมาอกุศลธรรมากุศล รดน้ำศพเสร็จแล้วก็ขึ้นเมรุเลยแล้วกัน
มึงก็ตัวปั่นหุ้นเลย
ขอโทษจริงเจ๊ก็มันเป็นห่วงนี่หว่า
ไอ้ต่อ
ไม่เป็นไรจบเดี๋ยวเก็บเหล้าให้
นะ